สิเบียงห้องเหาน่ส่วนห้ายสิบบ่คอยมีเพ่าะวาเห้าอ่างอ่างเกิดมาร้ายโอ้ยคอยเกิดมาร้ายอายุร้ายแล้วคอยเลี้ยงลูกเลี้ยงล้านคอยมันก็แมนส่วนหนังแมนแต่สิเบียงเจ้ามีแล้วบ่สิเดินทางไปทางหนาสิเบียงเห้าบ่ามีบ่มีพอยังพระว่าเกิดจากการเห่ากระทํำมีแต่หาคันวัดล่งวัดแหละสิกินยัง ถามว่าถามคําถามามาสกินอย่างพนันพ่อว่ากรรมในเกิดจากการกระทั่พระพุทธเจ้าเปลี่ยนแปลงกรรมของคนบ่ได้เมื่อไปหาแล้วเจ้าก็ต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งลงวัดแน่ฟังเทศฟังธรรมแน,เน่เพื่อจะมันสีใจให้ฮู้จักบุญฮู้จักบาปเพื่อจะละตัวหนั้นออกนิดหนึ่งเพื่อบ่ให้มันยิตบ่ให้มันแข็งกระด้างหาแน่ท่านแน่ สมประสานกันไปพ่อว่าถ้าเกิดว่าเฮ้าหาอย่างเดียวหาแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็เฒ่าแล้วก็แก่แล้วก็ตายบาดถามบาดตอนเวลามันเจ็บมันกมยัง,นง,นงเนาะเฮาเกิดกระทำพาะว่าเขาบ่เคยฟั่งธรรมะบ่เคยฟัง่งธรรมะเขาบ่เจอแสงสว่างาบ่งเจอแสงสว่างแล้วกลับไปใส่มันกลับไปสู่นรกกลับไปสู่เป็นเปรตเ,เกิดจากเปรตแล้ว เกิดจากนรกมาเป็นเป็ดเกิดจากเป็ดแล้วมาเป็นสัตว์นรสารเกิดจากสัตว์นรสารแล้วคอยมาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์กับตาบอดคางหนึ่งบาง,งทีกับปากสีกบางทีกับหูหนวกบางทีกับแขนขาดบางทีกับทองใหญ่บางทีกับหัวใหญ่บ่เต็มช้างชั่งไหมคนที่ว่าโบาเสือสิ่งนี้บุคคลนั้นย่อมบ่เจอแสงสว่างแน่นอนอันนี้พระพุทธเจ้ามันยัดไว้เพราะฉะนั้น ให้เฮาหูจากบุญหูจักบากหูจักสวรรค์หูจากนรกเป็นอย่างถึงหัวบ่อย่ำหย่ำขนาดบ่อย่ำย่งบ่เอาใจใส่เพราะว่ามันเกิดจากการกระทำสิ่งที่เฮาทำได้บุคคนใดมาตักสเสบียงไหวตัวเองอ่ะนะมาจำศีลมาภาวนามารักษามาไหวาพ้พระบุคคนนันเป็นคนที่บุบบ่ประมา จะเจอแสงสว่างมาพิจารณาและเจอแสงสว่างเจอแสงสว่างเมื่อเขาเจอแสงสว่างก็ไปสู่สุคติไปเป็นเทวดาเมือ่ออายุจากเทวดามาเป็นมนุษย์ก็ไปอยู่ในขอบรัวทีหล่ำรุวยไปอยู่ที่ขอบรัวที่มีศิลมีธรรมจิตใจบาแข็งกระด้างและที่เจอในพระัญญาสีเมตัยปีนิหาพันเพราะฉะนั้นเขาอย่าประมาทเด้อย่าเนยคมาตักสีเวียงไว้หลาย ตักเสียยงไว้หลายเมื่อเข้าไปมันเป็นคุ้มโพงใหญ่ให้เข้าบังหัวมันจิสบายเห็นบอกเวลาเข้าตายบุคคลใดที่ว่ามีศีลมีธรรมบวชจิตใจมันโบออกหอนออกล้นมันแบบว่าเห็นบอกคนเถ่าคนแก่เข้าตายนอนหลับไปเลยบุคคลนั้นสู่สุกติถ้าบุคคลใดที่ใส่ออกซี่งออกโอเอโอกวยโอยอาวดบุคคลนั้น ขาบุมีห่มบางหัวเขาดินรุนเขาไปสู่อบายตัวนี้หัวเป็นยังถึงหัวนี่วอกความจริงความจริงเนี่ยครูข้าจะหับบ่อไรได้หับบ่ได้ย้อนยังย้อนว่าอัตตามันสางไว้ครูบ้านี่ย่านที่สุดโยมหายหย่านโยมสร้างแต่บ่โยอมให้ย่านโยมตกนรกไอ้สร้างก็สร้างรอดแต่ว่า เรื่องตกนรกพวกเจ้ามันเรื่องใหญ่กว่ากว่ากูเจ้าสร้างสร้างคูบาบบมีผิดเพราะว่าคูบาคูบาบบถือแล้วคําว่าสร้างคําว่าหักคําว่ารังเกียจคูบาบบเอาแหละคูบามีแต่มีเมตตามีแต่เปิดจิตเปิดใจ,ดใ,จให้ญาติโยมได้ฟังสิ่งดีๆเข้าสู่จิตสู่ใจไปหล่างตัวนั่นหล่างตัวบามนมันออกออกจากจากิตจากใจและไม่ออกก็จะเจอสิ่งแสงสว่าง สิเจอมีเมตตาแบ่งเห็นบ่ไปบินตาบาทอย่างบริสันบ์ไยังมีพักใส่ไมียังกระใส่เนี่ย็คือกันมีการเมตตามีความกรลุนหน้าต่อยานตต่อครูบาอาจารย์ต่อสัมมาเนนนั่นแหละจิตใจเขาอ่อนแล้วไปใส่บนัน้อ่อนแล้วก็ต้องไปสู่สุคติเหตุบุญต้องได้บุญเหตุบาปต้องได้บาปเขาต้องเสือจึงสันเดอรไม่ออกเดออย่างงมสิ่งที่เลี้ยวบเห็นศาสนาพุดในประเสริฐุูงสุด คือในการปฏิบัติการปฏิบัติคือเก็บสเสบียงตัวเองไหวหลายๆให้เต็มบังแล้วขอยไปบุคคนนั้นเป็นคนที่ประเสบูงสุดเด้ออาสาธุสุถ่ายมาคอยหยาญยมจงใหนแจกในธรรมตาความเป็นจริงด้วยเจ้า